วันนี้ครูมีเพื่อนใหม่จะแนะนำนี่จ้ะเพื่อนชื่อดีม พอดีเพื่อนเพิ่งกลับมาจากต่างประเทศ เพื่อนอยากจะรำเป็น ยังไงครูรบกวนคิวกับเติ้ลช่วยดูแลเพื่อนด้วยนะจ๊ะ
มามาซ้อมกัน
รบกวนด้วยนะ
ไปด้วยกัน
โอ้ยเบาๆหน่อยสิ
อดทนหน่อยสิ ถ้าไม่ทำเดี๋ยวก็รำไม่สวยหรอกนะ
อืมก็ได้
เอาล่ะทุกคนวันนี้พอกันแค่นี้ก่อน เดี๋ยวหนูมารวมตัวกันตรงนี้ลูก วันนี้ครูมีข่าวจะแจ้งให้ทราบสำหรับเรื่องการประกวดการรำใครที่จะได้ไปอ่ะครูจะคัดตามความสามารถและศักยภาพของหนูๆนะ ใครที่กำลังเตรียมพร้อมอ่ะหนูต้องตั้งใจและสู้ๆนะลูกสำหรับวันนี้กลับบ้านได้ค่ะ
ชื่อดีมใช่ไหมอ่ะ เดี๋ยวพวกเราสองคนอ่ะจะเทรนให้นะ
อือฮึเราฝากตัวด้วยนะ
เดี๋ยวเจอเลย ต่อไปนี้คนจะไปไหนไปกัน จะไม่ทิ้งกัน ถ้าตายก็ต้องตายด้วยกัน มึงใบอะไรอยู่หน้าห้องวะ
ไหนวะ
ฮะ ไหนไหน
มึงมันมีชื่อกูด้วย
แล้วก็มีชื่อกูเหมือนกัน
เติ้ลคิว
ค่ะครู
คือครูมีอะไรจะบอก แต่พวกเธอทำใจดีๆเอาไว้นะ คือว่าดิมตายแล้วอะตั้งแต่เมื่อคืน
เกิดอะไรขึ้นคะครู และดิมตายเพราะอะไร
ดิมผูกคอตายที่ห้อง แต่เรื่องสาเหตุอะครูก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ว่าเป็นเพราะอะไร
แล้วทำไมครูเพิ่งมาบอกพวกเราล่ะคะ
ก็เธอใกล้จะแข่งแล้วอะครูเลยไม่อยากให้เธอคิดมาก แต่สำหรับงานศพจะจัดขึ้นภายในอีก3 วันข้างหน้านะ
โอเคค่ะครู ครูไม่ต้องเป็นห่วงพวกหนู
งั้นครูขอตัวก่อนนะ
ค่ะครู
มึง เราจะทำไงดีวะ แล้วเรื่องที่เราสาบานกันไว้อะ
มึง อย่าคิดมากได้ปะ อีกอย่าง ไอ้ดีมันก็เป็นคิดนี่ มันคงไม่ติดใจกับคำสาบานอะไรแบบนั้นหรอก
มึง แล้วมันจะเอาชีวิตเราไหมอะ
มึง กูบอกแล้วไงว่าอย่าคิดมาก
มึง หรือที่มันฆ่าตัวตายอะ ไม่ใช่เพราะว่าเรื่องที่มึงอะไปบอกอาจารย์ไม่ให้มันแข่งเหรอ
ปัญญาอ่อนนะมึง ถ้ามันจะฆ่าตัวตายเพราะเรื่องแค่นั้นนะนะ ไปเก็บของจะได้รีบกลับบ้าน เร็วสิ
มึงทำแบบนี้ทำไม ไหนมึงบอกจะไม่ทิ้งกัน มึงทำแบบนี้ทำไม ไหนมึงบอกจะไม่ทิ้งกัน มึงทำแบบนี้ทำไม ไหนมึงบอกจะไม่ทิ้งกัน